สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญเวลาที่เราพยายามจะลดต้นทุนทางการเกษตรเนี่ยนะครับก็คือว่าทำไปแล้วมันลดต้นทุนไม่ได้แถมยังไปสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตได้ผลผลิตน้อยลงสุดท้ายแล้วก็กำไรน้อยลงต้นทุนบานปลายนะครับเพราะว่าเราขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับหลักและวิธีการในการลดต้นทุนครับดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเอาหลักและวิธีการในการลดต้นทุนนะครับซึ่งเรื่องนี้น้อยคนนะครับที่จะรู้ที่จะเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะนำไปปรับใช้กับตัวเองได้อย่างถูกต้องเหมาะสมเนี่ยนะครับดูคลิปนี้ให้เข้าใจดูคลิปนี้ให้จบสวัสดีครับผมภูมิครับเป้าหมายสำคัญของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจและตระหนักถึงว่าวิธีการลดต้นทุนที่ผิดพลาดเนี่ยมันนำไปสู่ผลผลิตที่เสียหายสุดท้ายแล้วต้นทุนก็ลดไม่ได้ต้นทุนกลับบานปลายรายได้ก็น้อยลงนะครับดังนั้นเราจะต้องมีความเข้าใจเป้าหมายที่สองก็คือว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจหลักและวิธีการลดต้นทุนที่ถูกต้องนะครับเพื่อเอาไปปรับใช้กับตัวเองอย่างเหมาะสมแต่ละคนแต่ละพื้นที่แต่ละสวนแล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนนะครับเพื่อให้เราเข้าใจจนนำไปสู่การปรับใช้หลักและวิธีการลดต้นทุนได้เนี่ยครับผมก็จะมีสี่เรื่องที่จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องแรกเลยก็คือหลักและวิธีการลดต้นทุนมันมีหลักการยังไงที่เราจะลดต้นทุนได้นะครับเรื่องที่สองก็คือสิ่งที่เราเคยได้ยินคำแนะนำทุกยุคทุกสมัยครับไม่ว่าจะปัจจัยการผลิตมันแพงขึ้นราคาผลผลิตมันตกต่ำเนี่ยเราก็จะมักได้ยินเรื่องของการพึ่งพาตนเองทำปุ๋ยใช้เองใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแบบนี้มันมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังเรื่องที่สามก็คือหลักและวิธีการลดต้นทุนที่ผมบอกว่าน้อยคนที่จะรู้นะครับแล้วก็เรื่องที่สี่ครับก็คือหลักวิธีการคิดมุมมองเกี่ยวกับการทำสวนยางในแบบของผมนะครับแบบที่ผมคิดเพราะว่าผมถือว่าสิ่งที่สำคัญกำหนดวิธีการปฏิบัติกำหนดแนวทางในการดำเนินงานของเราวิธีการปฏิบัติของเราก็คือแนวคิดที่ถูกต้องเนี่ยนะครับถ้าเรามีแนวคิดแบบไหนเราก็จะปฏิบัติไปตามแนวคิดแบบนั้นครับเรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของหลักและวิธีการในการลดต้นทุนนะครับโดยทั่วไปแล้วเวลาที่เราพูดถึงว่าเฮ้ยต้นทุนต้นทุนเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าต้นทุนเนี่ยมันก็คือตัวเงินเนาะใครมองว่าบอกว่าจะลดต้นทุนก็มักจะคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ต้องลดการใช้จ่ายเงินที่จ่ายออกไปนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วต้นทุนมันไม่ได้มีแค่เงินนะครับมันยังรวมถึงพื้นที่ที่เราใช้ประโยชน์อยู่ด้วยแต่เนี้ยผมจะตัดออกไปแล้วกันดังนั้นเนี่ยต้นทุนที่สำคัญนอกจากตัวเงินก็ยังมีแรงแล้วก็เวลาของเราด้วยครับถ้าเราไม่จ่ายออกไปเป็นตัวเงินเนี่ยมันมันก็ต้องลงมือทำเองใช้เวลาของเราลงมือไปทำเองดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการต้นต้นทุนรูปแบบหนึ่งเนาะหลายคนอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรฉันมีเวลาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทีเนี้ยมาถึงหลักและวิธีการลดต้นทุนนะครับเวลาที่เรามองต้นทุนเป็นตัวเงินเนี่ยเราจะมีหลักและวิธีการในการลดต้นทุนได้ยังไงนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามวิธีนะครับหลักและวิธีการลดต้นทุนสามวิธีวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือว่า จ่ายเงินให้น้อยลงแล้วยังได้ผลผลิตเท่าเดิมหรือมีกำไรเท่าเดิมนะครับอันนี้ตรงไปตรงมาที่สุดเลยนะครับวิธีการที่หนึ่งเนี่ยก็คือจ่ายน้อยลงแต่ยังได้เงินมากขึ้นได้แต่ยังได้ผลผลิตเท่าเดิมนะครับผมขอเป็นพูดผลผลิตแล้วกันเพราะว่าจะได้ตรงกับยางพาราเนาะจ่ายเงินเท่าเดิมแต่ยังได้น้ำยางเท่าเดิมได้ขี้ยางเท่าเดิมเท่ากับว่าเรามีกำไรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองอันนี้ตรงไปตรงมาที่สุดครับจ่ายเงินน้อยลงนะครับวิธีการที่สองก็คือว่าจ่ายเท่าเดิมแต่มีปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้นได้ขี้ยางเพิ่มมากขึ้นเราก็จะมีกำไรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับอันนี้เราอาจจะแปลงจากตัวเงินแทนที่จะลงเงินเท่าเดิมนั่นแหละนะครับแต่เอาแรงและเวลาของตัวเองลงไปทำในสวนด้วยก็จะทำให้มีรายได้มากขึ้นมีกำไรมากขึ้นนะครับอันนี้หลักการที่สอง วิธีการที่สามในการลดต้นทุนก็คือว่าจ่ายเงินมากขึ้นแต่กลับได้ผลผลิตแบบทวีคูณหรือมากจนกลบรายได้เอ่อรายจ่ายเดิมนะครับทำให้เรามีกำไรต่อหน่วยต่อกิโลเนี่ยมากขึ้นนั่นเองครับถ้าเป็นยางก็คือจ่ายไปเท่านี้ได้ปริมาณน้ำยางได้ปริมาณผลผลิตที่มากขึ้นวิธีการนี้แหละครับที่บริษัทใหญ่ๆ โครงการใหญ่ๆหรือว่าคนที่เขามีความรู้หลักการเรื่องพวกนี้เขาจะทำกันหรือแม้แต่ หลายๆคนที่ทำการเกษตรก็ทำแบบโดยที่ไม่รู้ตัวเดี๋ยวตอนหลังผมจะไปยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าบางทีเราทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแหละแต่เราไม่รู้ตัวเนาะ ในประเด็นที่สองที่ผมเกริ่นเอาไว้ก็คือเรื่องของเวลาที่มีปัญหาเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรมันตกต่ำปัจจัยการผลิตมันแพงขึ้นสูงขึ้นนะครับเราก็จะมักได้ยินมักจะได้ยินคำแนะนำบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันต้องพึ่งพาตัวเองถึงจะอยู่รอดต้องทำปุ๋ยใช้เองใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์สิเราถึงจะอยู่ได้อย่างนี้นะครับแบบเนี้ยก็ผมต้องบอกว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ดีและในอนาคตในท้ายที่สุดแล้วการที่เราจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนก็คือการลดต้นทุนที่ยั่งยืนที่สุดก็คือวิธีการนี้แหละครับเพียงแต่ว่ามันมีข้อจำกัด อยู่หลายๆเรื่องที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าข้อจำกัดมันมีอะไรบ้างอันแรกเลยนะครับก็คือว่าเราทุกคนเนี่ยถ้าจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยเราไม่ได้มีมูลสัตว์เป็นของตัวเองเราไม่ได้มีขี้สัตว์เป็นของตัวเองเราไม่ได้มีขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวเป็นของตัวเองทุกคนนะครับมีเฉพาะบางคนบางครั้งมีแต่ก็มีไม่พอดังนั้นสุดท้ายแล้วเราก็ต้องซื้อมาอยู่ดีนะครับอันนี้ข้อจำกัดข้อที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ ปริมาณธาตุอาหารในมูลสัตว์เหล่านี้ถึงแม้ว่ามันจะมีธาตุรองธาตุเสริมแต่พืชเชิงเดี่ยวอย่างยางพาราเนี่ยมันใช้ปริมาณธาตุอาหารหลักค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเวลาที่เราใช้พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราต้องเข้าใจด้วยว่าทำยังไงเราถึงต้องใส่เท่าไรเราถึงจะได้ปริมาณธาตุอาหารหลักเพียงพอกับยางด้วยนะครับถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วผมเนี่ยจะเข้าใจถ้าใครยังไม่ดูดูลองย้อนไปดูนะครับจะเข้าใจความแตกต่างของปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะ ก็ลองไปดูนะครับ ส่วนข้อจำกัดข้อที่สามก็คือว่าความไม่สม่ำเสมอของคุณภาพวัตถุดิบครับสมมุติว่ารอบนี้เราได้ขี้วัวมาเราก็ไปใส่เฮ้ยได้ผลดีว่ะแต่รอบหน้าเราไปได้ขี้ไก่ขี้ไก่เนื้อซึ่งเป็นขี้ไก่ปนแกลบเนี่ยไก่เขาเลี้ยงไม่กี่วันปริมาณขี้ไก่มันน้อยเวลาไปใส่ปริมาณธาตุอาหาร มันก็แตกต่างกันนะครับเวลาเราไปใส่เราก็ต้องมีความเข้าใจด้วยว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันยังไงเคยใส่ขี้วัวเท่านี้ได้ผลเราจะใส่ขี้ไก่เท่าไหร่ให้ได้ผลนะครับอันนี้คือความแตกต่างความสม่ำเสมอ บางทีรอบหน้าไปได้ขี้หมูบางรอบหน้าไปได้ขี้ไก่ไข่นะครับอันนี้เราต้องมีความเข้าใจก่อนเราถึงจะใช้อย่างได้ผลนะครับเรื่องที่ต่อมาข้อจำกัดต่อมาก็คือว่าความรู้ความเข้าใจของแต่ละคนเนี่ยแหละครับเรื่องที่ผมพูดมาเนี่ยบางคนเข้าใจดีบางคนไม่เข้าใจเลยไม่รู้จะใช้ยังไงใช้น้อยลงเคยใช้เท่าเดิม เหมือนใช้เคยเหมือนเคยใช้ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นเนี่ยมันก็เกิดปัญหาหรือว่าเอาไปใช้แบบสดๆไม่ผ่านการหมักไม่มีกระบวนการจัดการกับเชื้อก็ส่งผลเสียหายให้เกิดกับยางหรือผลผลิตของเราได้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ข้อนี้ก็เป็นข้อจำกัดเนาะดังนั้น บางคนข้อจำกัดอีกอันหนึ่งก็คือแรงและเวลาครับสถานที่ที่มัน เป็นภูเขาเป็นเนินสูงโอ้ยากมากที่จะไปบางคนมีเครื่องจักรมีรถไถมีรถบรรทุกอะไรเป็นของตัวเองพื้นสวนเหมาะสมที่จะใช้รถลากรถจูงเข้าไปหรือว่ามีแรงงานมีลูกน้องมีทีมงาน อันนี้มันก็เป็นข้อจำกัดของแต่ละคนนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าการที่เราทำสวนยางเนี่ยนะครับมันก็เป็น หนึ่งในการสร้างรายได้ของเราอยู่แล้ว บางคนเนี่ยกรีดยางทั้งคืน หยอดกรดอีกครึ่งวันนะครับไหนจะมาเก็บขี้ยางอีกเหนื่อยแสนเหนื่อยอยู่แล้วนะครับยังจะต้องมาแบกขี้หมูขี้ไก่มาใส่ในสวนเอาน้ำหมักมาราดมาลดมาฉีดมาพ่นอีก มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากครับส่วนตัวผมเนี่ยยังมีอย่างอื่นที่อยากจะทำอีกนะครับยังมีชีวิตอย่างอื่นอีกที่อยากจะทำถ้าหนักเกินไปกับงานมันก็เสียสุขภาพครับดังนั้นเนี่ยแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรฉันมีเวลาทั้งวันฉันไม่ทำอะไรเลยฉันไม่มีอย่างอื่นจะทำ จะทำแบบนั้นก็ได้ครับทำแล้วมีความสุขฉันอยู่ในสวนแล้วสบายใจมันก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าไม่เป็นไรฉันทำได้เพราะฉันมีเงินฉันจะจ้างคนจ้างอะไรมาทำอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองแง่คิดตรงนี้ผมอยากจะมาให้ความคิดว่าให้แง่คิดว่า สวนยางมันอาจจะเป็นแค่หนึ่งในการสร้างรายได้ของเราเราอาจจะมีอาชีพอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่อยากเอาเวลาและอะไรเวลาและแรงของผมลงไปทุ่มมันจน ไม่มีเวลาได้พักผ่อนทำให้เสียสุขภาพอย่างนั้นนะครับไอ้วิธีการที่ผมว่าพึ่งพาตนเองเนี่ยมันเป็นการลดต้นทุนแบบที่ตรงไปตรงมาที่สุดเลยก็คือว่าเราพยายามที่จะจ่ายเงินน้อยลงนะครับเดี๋ยวย้อนมาตรงนี้นิดนึงเราพยายามที่จะจ่ายเงินน้อยลงชัดเจนเลยเคยซื้อปุ๋ยเคมีเท่านี้แล้วก็ไปซื้อปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ราคาเท่านี้นะครับน้อยลงโอ้โหประหยัดได้เลยนะครับชัดเจนเลยแต่บางทีเนี่ย มันจะเป็นปัญหาก็คือว่าเฮ้ยถ้าใช้ไม่เป็นใช้ไม่เหมาะสมมันไปกระทบกับผลผลิตเพราะเคยได้รับปริมาณไนโตรเจนจากธาตุอาหารหลักปริมาณเท่านี้พอไปใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยทำเองเนี่ย มันได้ปริมาณธาตุอาหารที่ต่ำลง ปีนั้นมันอาจจะกระทบผลผลิตกับเราก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับสมมุติว่าเราเคยจ่ายไปกับปุ๋ยเคมีเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทสิ้นปีเรามีรายได้จากยางพารา หนึ่งแสน บาทเนาะ หนึ่งหมื่น จ่าย หนึ่งหมื่น ขายยางได้ หนึ่งแสน นะครับแต่พอเราบอกว่าเฮ้ยลดต้นทุนไปซื้อปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์หรืออะไรก็แล้วแต่มาบอกซื้อ ห้าพัน โอ้โหได้ปริมาณเท่ากันเลย ห้าพัน ดีใจครับฉันลดต้นทุนได้แล้ว ห้าพัน บาทแต่ถ้าสมมุติว่าสิ้นปีมันกระทบผลผลิตนะ ปริมาณธาตุอาหารมันไม่ได้ดีเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมการไม่ได้เตรียมสถานที่มาอย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับสิ้นปีเราได้ผลผลิตที่น้อยลง ใช้เคมีได้แสนนึงพอใช้อินทรีย์ลดต้นทุนได้ ห้าพัน แต่ขายน้ำยางได้ เก้าหมื่น นะครับแสดงว่าจริงๆแล้วเราขาดทุนไปอีก ห้าพัน นะครับเพราะหักลบกลบหนี้แล้ว หนึ่งแสนลบเก้า เอ่อ หนึ่งแสนลบหนึ่งหมื่น ก็คือเหลือ เก้าแสน เก้าหมื่น ถูกไหมครับแต่พอมาลดต้นทุนได้ ห้าพัน ได้ เก้าแสน ยังเหลือ แปดแสนห้า แปดหมื่นห้า ดังนั้นเนี่ยเราขาดทุนไป ห้าพัน อีกตั้งตั้งหากนะครับอันเนี้ยคือที่จริงมันต้องมันเป็นแบบนั้น อันเนี้ยคือข้อผิดพลาดใหญ่เลยที่มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำเลยนะครับ ที่เราพยายามจะลดการจ่ายเงินแต่สุดท้ายแล้วไปกระทบกับผลผลิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบางคนมันก็จำเป็นจริงๆอย่างผมเองก็เคยไม่ใส่ปุ๋ยบางปีเคยใส่ปุ๋ยน้อยลงเคยใส่ปีละรอบเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องของการเงินอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ย มันก็ยังสามารถทำได้ครับถ้ามันจำเป็นจริงๆแต่อย่าทิ้งช่วงอย่าทิ้งให้ปัญหาอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นขึ้นนานนะครับดังนั้นเราต้องแก้ปัญหาเรื่องแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่สำคัญเลยในการที่เราพยายามที่จะลดต้นทุนโดยการลดการ ลดการจ่ายเงินออกไปตั้งแต่แรกนะครับมันจึงไม่ใช่ตัวตอบโจทย์จริงๆเราต้องพยายามสร้างพื้นฐานนะครับ การพึ่งพาตนเองการที่เราจะใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ได้ผลเนี่ยเราต้องมีการเริ่มต้นนานๆมันอาจจะเห็นผลบางคนที่เก่งพื้นที่ดีพื้นที่เหมาะสมมีอินทรีย์วัตถุสูงเนี่ยมันอาจจะเห็นผลตั้งแต่หนึ่งปีแรกนะครับบางคนอาจจะได้สองปีสามปีสี่ปีต้องใช้เวลาดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการวางแผนและผมสนับสนุนให้ทุกคนทำครับอย่างผมปีนี้ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็จะหาขี้หมูขี้ไก่อะไรมาใส่เพิ่มด้วยไม่ใช่การลดต้นทุนครับเพิ่มต้นทุนเข้าไปอีกแต่ดินผมจะดีขึ้นสภาพดินในสวนผมจะดีขึ้นในระยะยาวสามปีสี่ปีข้างหน้าผมจะลดปุ๋ยการใช้ปุ๋ยเคมีได้น้อยลงนั่นเองสุดท้ายแล้วมันจึงจะลดต้นทุนได้อย่างจริงจังและยั่งยืนนะครับกับคำแนะนำที่บอกว่าพึ่งพาตนเองเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับย้อนกลับมาที่ประเด็นที่สามที่ผมบอกว่าเฮ้ยแล้วหลักวิธีการลดต้นทุนที่ผมจะพูดเนี่ยมันเป็นหลักและวิธีการที่อุตสาหกรรมใหญ่เขาก็มักจะใช้กันบริษัทเดิมที่ผมเคยทำงานอยู่ที่เกี่ยวกับไก่เนื้อเขาก็ใช้วิธีการนี้ครับเพิ่มต้นทุนไปอีกนิดหน่อยสองสตางค์ต่อกิโลแต่สุดท้ายแล้วกำไรที่ได้กลับมาเป็นยี่สิบสตางค์ต่อกิโลเมื่อเทียบกับปริมาณรวมเนี่ยแล้วเนี่ยมันมหาศาลเลยครับแบบที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะครับผมอยากยกตัวอย่างให้ฟังเรามีการลงทุนเพิ่มทุนโดยที่เราแทบจะไม่รู้ตัวรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องของเอ่อฝรั่งนะครับเวลาที่คนที่ปลูกฝรั่งเลยนะครับถ้าเราดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินปกติเนี่ยเราก็จะลงทุนแล้วก็แล้วเราก็จะได้ผลผลิตประมาณหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของผลหลุดร่วงเสียหายผิวไม่สวยอย่างเงี้ยครับพอเราเริ่มลงทุนด้วยการซื้อถุงมาห่ออันนี้เป็นเริ่มลงทุนแล้วนะครับแต่บางคนมองว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องปกติไม่ใช่ลงทุนเราเริ่มลงทุนด้วยการซื้อถุงมาห่อซื้อเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อเสียเวลาลงไปห่อในสวนทำให้ผลหลุดร่วงน้อยลง สีผิวของผลผลสวยมากขึ้นเราสามารถเก็บผลผลิตขายได้มากขึ้นในขณะที่ลงทุนค่าถุงไปอีกนิดหน่อยเสียเวลาไปห่ออีกนิดหน่อยแต่เรากลับมีกำไรเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นยังไม่พอครับถ้าเราบอกว่าเฮ้ยมันยังมีหลุดร่วงอยู่เลยเพราะว่าบางช่วงเนี่ยมันฟ้าครึ้มฝนครึ้มอากาศปิดพืชขาดแคลเซียมโบรอนเราลงทุนกับแคลเซียมโบรอนมาฉีดมาพ่นในช่วงจังหวะแบบนั้นในช่วงที่มันมีปัญหาเราก็จะได้ผลผลิตในปริมาณที่เพิ่มขึ้นสุดท้ายแล้วปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันมาหักลบกบหนี้กับการที่เราจ่ายเพิ่มออกไปเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามันครอบคลุมต้นทุนทำให้เรามีกำไรเพิ่มมากขึ้นซะอีกนะครับบางทีเราก็อัพราคาในการขายผลผลิตขึ้นไปอีกอันนี้คือวิธีการลักษณะในการจ่ายเพื่อเพิ่ม กำไรลดต้นทุน จ่ายก็จริงแต่ดันกลายเป็นว่าลดต้นทุนอย่างผมเองเนี่ยผมก็ใช้พาราไว้มาตลอดเจ็ดปีนะครับด้วยปัญหาของยางไม่ออกด้วยปัญหาของนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ครับแต่สุดท้ายแล้วการที่จ่ายออกไปแต่ละเดือนเพื่อซื้อพาราไว้มาทามาใช้เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าทำให้ผมเนี่ย มีรายได้เพิ่มมากขึ้นสบายใจมากขึ้นนะครับมันสามารถจุนเจือครอบครัวของเราได้ดีขึ้นนั่นเองอันนี้คือสิ่งสำคัญมากกว่าการที่เราจะไปพยายามโอ้ยลดต้นทุนลดต้นทุนลดต้นทุนนะครับ ในการที่เราพยายามที่จะลดต้นทุนเนี่ยหลายๆ ครั้งมันกลับไปกระทบกับผลผลิตทำให้ผลผลิตของเรามันเสียหายนะครับเราพยายามจะเอาแรงและเวลาของเราเข้าไปแลก โดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงว่าเฮ้ยฉันก็ต้องอยากจะพักผ่อนฉันอยากจะมีเวลาส่วนตัวฉันอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่นะครับดังนั้นเนี่ยการที่ใช้เวลามันลงไปใช้แรงลงไปมันอาจจะเป็นความสุขของบางคนเป็นสิ่งที่บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันมีเวลาทั้งวันก็ทำได้ก็แล้วแต่นะครับการที่เราทำสวนยางจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ น้อยคนเหลือเกินที่จะขาดทุนผมไม่แน่ใจว่ามีใครที่ทำสวนยางแล้วขาดทุนบ้างครับไม่ว่าเราจะทำหนึ่งไร่สิบไร่ร้อยไร่ สุดท้ายแล้วถ้ามันปลูกไปแล้วออกน้อยเหลือเกินสุดท้ายต้องโค่นขายไม้ถ้าเราดูแลมาดีๆจริงๆต้นมันสมบูรณ์ดีจริงๆเนี่ยนะครับ เราก็ยังขายไม้ได้เงินกลับมาเป็นเงินก้อน ผมคิดว่าเรา ไม่น่าจะขาดทุนเหมือนกับคนที่ปลูกไม้เศรษฐกิจอื่นแหละครับ ปลูกต้นไม้แล้วขายไม้เราปลูกยางระหว่างนี้เราก็เก็บน้ำยางมาได้สุดท้ายเราขายไม้เราก็ยังได้เงินก้อนมันไม่น่าจะขาดทุนนะครับแต่สิ่งสิ่งที่มันเป็นปัญหาจริงๆก็คือว่า เราทำน้อยหรือเราทำแล้วมันมีรายได้กลับมาเนี่ยมันไม่พอกับค่าใช้จ่ายไม่พอจุนเจือครอบครัวอันนั้นแหละคือปัญหาที่เรามองว่าเฮ้ยต้นทุนมันสูงเหลือเกินทำไม่ไหวทำไม่รอดจริงๆอ่ะถ้าทำต้นทุนมันสูงแต่เรายังมีกำไรอยู่บ้าง มวลเงินจำนวนเงินที่เข้ามาจุนเจือครอบครัวเอามาใช้จ่ายต่างหากครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่สำคัญมากกว่าดังนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนทำต้นทำสวนยางแล้วไม่ขาดทุนครับแต่ทำแล้วมันไม่พอกับค่าใช้จ่าย แล้วเราจะทำยังไงครับเราต้องหาทางออกที่เหมาะสมหาวิธีการที่เหมาะสมแล้วก็พึ่งพาตนเองวางแผนพึ่งพาตัวเองในระยะยาวครับถ้าปรับปรับอยู่ๆพื้นสวนเราไม่เคยดินไม่ดีเลยหน้าดินโล่งไม่เคยมีอินทรีย์วัตถุเลยอินทรีย์วัตถุมีน้อยมากอยู่ๆจะบอกว่าเฮ้ยฉันจะเปลี่ยนมาทำเป็นอินทรีย์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยปีนี้ สุดท้ายมันจะเสียหายครับผมเห็นตัวอย่างมาเยอะแล้วในพื้นที่ใกล้เคียงในพื้นที่บริเวณบ้านผมเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วดังนั้นครับเราต้องมีความเข้าใจและตระหนักให้ดีครับอย่ามุ่งเน้นแต่ที่จะลดตัวเงินออกไปเพื่อเป็นการเรียกว่าฉันลดต้นทุนแต่จริงๆแล้วมันลดต้นทุนไม่ได้สร้างความเสียหายอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับมีวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับเอาหลักการวิธีการเหล่านี้ครับไปปรับใช้ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ครับ เป็นแง่คิดที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆผมอยากจะมาเล่ามากเล่ายากมากครับเรื่องนี้ที่จะให้ทุกคนได้เข้าใจนะก็ฝากเอาไว้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเพื่อนๆเรากำลังกังวลเรื่องต้นทุนให้เขาดูคลิปนี้ครับจะได้มีความเข้าใจได้ได้มีความสบายใจมากขึ้นในการที่จะทำสวนยางครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ